กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมิกอีกแล้วนะกับในเกม White Cat Project นั่นเองเนาะวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวตัวละครใหม่นะครับส่วนของตัวละครเนาะที่ผมจะมาครับรีวิวในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น e x e n t i a นะครับซึ่ง e x e n t i a เนี่ยก็จะเป็นสายมังกรนะครับเป็นธาตุน้ำนะครับเป็นประเภท support นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของอาวุธสวมใส่กันดีกว่าเนาะที่ผมใส่ให้กับน้องนางเนาะเรามาเริ่มจากที่อาวุธเนาะที่ผมใส่ให้กับน้องนางกันดีกว่าเนาะก็จะเป็นอาวุธของน้องนางเลยนะครับถามว่าอาวุธของ e x e n t i a เนี่ยช่วยอะไรนางได้บ้างนะครับก็อย่างแรกเลยเนาะก็คือจะมีเพิ่มความเสียหายคีนะครับแล้วก็ทำให้สกิลแรงขึ้นอีก 50%เนาะมันก็จะทำให้ e x e n t i a เนี่ยสกิลแรงมากขึ้นเนาะนะครับแล้วก็สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งของอาวุธของ e x e n t i a เนี่ยก็คือจะมีเพิ่มความเร็วในการเดิน แล้วก็ลดเวลาในการชาร์จเนาะอีก 30%ครับมันก็จะทำให้ในการเดินของ e x e n t i a เนี่ยเร็วขึ้นนะครับสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งของอาวุธอันนี้ก็คือ มันก็จะมีการลดการใช้ SP อีก 10%นะครับมันก็จะทำให้น้องนางเนี่ยนะครับใช้สกิลได้อย่างต่อเนื่องนะครับนะท่านผู้ชม โดยการที่มีลดการใช้ SP นั่นเองเนาะนะครับนะโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของอาวุธนะครับที่ผมใส่ให้กับน้องนางนั่นเองเนาะนะครับก็ถ้าสมมติมีเสียงแปลกๆไป ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับพอดีว่าคือผมเพิ่งตื่นนะโอเคนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของอาวุธเสริมนะครับก็ใส่เหมือนเดิมเลยเนาะนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของแพนิซิล่านะครับซึ่งแพนิซิล่านะครับในรอบนี้เนี่ยก็จะใส่แปลกๆไปนิดนึงนะครับตรงที่ว่าไอ้ส่วนของอันที่3อันนี้นะครับผมจะไม่ใส่ไอ้ส่วนของการเพิ่มความเสียหายคีแล้วนะครับเพราะว่าส่วนของอาวุธของ e x e n t i a เนี่ยมันมีส่วนของการเพิ่มความเสียหายคีอยู่แล้วนะครับนะท่านผู้ชมแพนิซิลาของ ที่ช่วยเพิ่มความเสียหายคีเนี่ยก็จะไม่มีผลแล้วนะครับนะท่านผู้ชมก็สามารถไปใส่อันอื่นได้นั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมโอเคส่วนของแพนิซิลาอันแรกนะครับที่ผมใส่อันนี้เนี่ยก็คือจะทำให้สกิลทางปาร์ตี้เนาะแรงขึ้นนะครับอีก 10%นะครับแล้วก็ส่วนของอันที่ 2 อันนี้เนี่ยก็คือจะเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็เวลาการชาร์จลดลงอีก 5%เนาะให้กับทางปาร์ตี้นั่นเองครับแล้วก็ส่วนของอันที่ 3 อันนี้นะครับอันที่ 3 อันนี้เนี่ยผมใส่เป็นเมื่อชาร์จครับสกิลจะแรงขึ้นอีก 10%เนาะมันก็จะเอาไป combo กับอาวุธของน้องนางได้ดีนะครับนะท่านผู้ชมส่วนของอันที่4นะครับก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีปกติทางปาร์ตี้เนาะอีก 10%นะครับอันนี้ก็คือส่วนของแพนิซิลาเนาะที่ผมใส่ให้กับเอ็กเซนเชียนั่นเองนะครับอันนี้ก็ส่วนของอาวุธทั้งหมดเนาะที่ผมใส่ให้กับน้องนางนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของในสกิลกันเลยดีกว่าว่าสกิลเอ็กเซนเชียเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงเนาะไป let's go เราเข้าสู่ส่วนของด่านฝึกแล้วเนาะก็เผื่อมีใครงงนะครับว่าแบบไอตัวละครอีกตัวนึงเนี่ยมันออกมาได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของผลตอนนี้ของ e x e n t i a ก่อนเลยนะครับก็ส่วนของผลตอนนี้ของ e x e n t i a เนี่ยก็คือเมื่อเราเล่นเป็น e x e n t i a เนี่ยจะทำการเรียกตัวละคร 1 ตัวเนาะในปาร์ตี้ออกมานะครับถ้า HP ของตัวละครที่เรียกออกมาเหลือ1เนี่ยจะทำการออกจากการต่อสู้นะครับแล้วก็ถ้าสมมติตัวละครที่เรียกออกมาเนี่ยเป็นตัวละครจาก King Snow นะครับก็จะได้รับผลตามนี้นะครับซึ่งไอ้ส่วนของผลต่อเนื่องของ e x e n t i a เนี่ย ไอส่วนของตัวละครที่เรียกออกมาเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 2 โหมดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวขอลดเสียงแป๊บหนึ่งนะ ถ้าสมมติตัวละครนั้นนะครับอยู่โหมดโจมตีเนี่ยก็จะได้รับพลังโจมตีเนาะเพิ่มขึ้น 550%นะครับป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 200%เนาะแล้วก็อัตราคีนะครับเพิ่มขึ้นอีก 450%นะครับสำหรับตัวละครที่อยู่ในโหมดโจมตีเนาะแต่ว่าถ้าสมมติตัวละครนั้นเนี่ยอยู่ในโหมดป้องกันนะครับก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ 100%ป้องกันเพิ่มขึ้น 800%เนาะแล้วก็อัตราคีนะครับเพิ่มขึ้นอีก 100%นะครับแล้วก็สกิลแรงขึ้นอีก 100%นะครับอันนี้คือส่วนของโหมด 2 โหมดนั่นเองเนาะนะครับถามว่าไอ้ส่วนของตัวละครที่เรียกมาเนี่ยถามว่าทำอะไรได้บ้างใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับก็ส่วนของตัวละครที่เรียกมาเนี่ยก็จะทำการใช้สกิลได้นะครับแล้วก็ทำการโจมตีปกติได้นั่นเองเนาะนะครับก็จะใช้ได้ตามนี้เลยเนาะ อันนี้คือส่วนของผลต่อเนื่องของ e x e n t i a เนาะนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของสกิลของ e x e n t i a กันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราเริ่มจากที่สกิลทางด้านขวาก่อนนะครับสกิลทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นสกิลฟาดฟันอย่างงดงามนะครับก็คือจะเป็นการสร้างความเสียหายธาตุน้ำเนาะใส่ monster และมีโอกาสที่จะทำให้ monster นะครับติดแช่แข็งและส่วนของศัตรูที่ถูกแช่แข็งเนี่ยก็จะโดน damage แรงขึ้นเนาะและวาง Dragon Blade นะครับบนพื้น 1 วงนะครับเป็นเวลา 20 วินาทีสูงสุด 2 วง และจะมอบเกราะกัน damage 2 ครั้งนะครับเป็นเวลา 60 วินาที และเพิ่มพลังโจมตีคีนะครับอีก 100%เพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก 30%เนาะแล้วก็มอบ buff ฟื้นฟู HP อัตโนมัตินะครับเป็นเวลา 60 วินาทีนั่นเองเนาะอันนี้คือส่วนของสกิลที่ 2 นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นสกิลทางด้านขวาเนาะนะครับดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะ สกิลนี้ก็สามารถเดินได้นะครับก็ไอ้ส่วนของวงอันนี้เนี่ยก็สามารถเสกได้ทั้งหมด 2 วงนะครับนะซึ่งไอ้ส่วนของวงอันนี้เนี่ยมันจะอยู่ภายใน 20 วินาทีเนาะอันนี้คือส่วนของสกิลทางด้านขวาครับแล้วก็ส่วนของสกิลที่1นะครับหรือว่าสกิลทางด้านซ้ายเนาะก็คือจะเป็นสกิลมังกรคำรามนั่นเองเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายธาตุน้ำแก่ศัตรูครับและมีโอกาสทำให้ monster ติดสถานะแช่แข็งเนาะจะทำให้ส่วนของผลของสกิลที่2เนี่ยนะครับทำงานและจะฟื้นฟู HP แล้วก็ HP และจะล้างสถานะให้กับทางปาร์ตี้และจะเพิ่มพลังโจมตี 150% 30 วินาทีและมอบ buff ทำให้สกิลของสายมังกรเนาะนะครับตีแรงขึ้น 150% 60 วินาทีและมอบเกราะกัน damage 2 ครั้งนะครับและเกราะกันสถานะอีก 5 ครั้งครับ60 วินาทีและเพิ่มพลังโจมตีคีนะครับอีก 100%เนาะความเร็วในการตี 30% และมอบ buff ฟื้นฟู HP อัตโนมัติให้กับตัวเองนะครับเป็นเวลา 60 วินาทีนั่นเองเนาะอันนี้คือส่วนของสกิลทางด้านซ้ายนะครับหรือว่าเป็นสกิลมังกรคำรามนั่นเองเนาะ อันนี้คือส่วนของสกิลทางด้านซ้ายครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูการ combo ระหว่างสกิลทางด้านขวากับสกิลทางด้านซ้ายกันดีกว่าเนาะโอเคกดใช้นะครับใช้สกิลทางด้านขวาก่อนนะ สกิลทางด้านขวาเนี้ยก็เดินได้เนาะแล้วก็อีกรอบหนึ่งครับ สูงสุด2วงนะ แล้วก็กดใช้สกิลทางด้านซ้ายนะครับเพื่อเป็นการระเบิด นะครับก็คือจะเป็นการฟื้นฟูอย่างนี้นั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมก็เอ้ย <laughs> เลยก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นวงหนึ่งจะฟื้นฟู HP กับ SP เท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ โอเค ก็จะฟื้นฟู SP 30 หน่วยเนาะแต่ว่า HP คือผมไม่เห็นนะครับ โอเคอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้จะเป็น2วงเนาะ แล้วก็ วงที่2นะครับ โอเคแล้วก็กดใช้สกิล MP หมดแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> โอเคกดอ้าวหายไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็ใช้เลยนะครับ ฟื้นฟู HP 90 หน่วยนั่นเองเนาะก็คูณ 2 เข้าไปนั่นแหละเนาะนี่คือส่วนของสกิล combo เนาะทั้งหมด2สกิลด้วยกันนะครับนะท่านผู้ชมแล้วก็ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของสกิลอาวุธนะครับของ e x e n t i a นะครับถามว่าสกิลอาวุธเนี่ยทำอะไรได้บ้างก็คือจะเป็นการมอบ buff ชุบนะครับ1ครั้งให้กับตัวเองเนาะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการตีนะครับ 30% 60 วินาทีนะครับอันนี้คือส่วนของสกิลอาวุธของ e x e n t i a นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะ นะครับก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือส่วนของสกิลอาวุธของ e x e n t i a นะครับกดอีกรอบหนึ่งนะ นะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองเนาะอันนี้คือส่วนของสกิลทั้งหมดของ e x e n t i a นะครับถามว่า e x e n t i a เนี่ยเล่นยังไงใช่ไหมครับก็อย่างแรกเลยนะครับตอนที่เปิดมาเนาะก็ให้ท่านผู้ชมนะครับใช้สกิลส่วนของสกิลทางด้านขวาก่อนนะครับเพื่อเป็นการนำไอ้ส่วนของไอ้นี้ออกมานะครับนะท่านผู้ชมแล้วก็ใช้สกิลอีกรอบหนึ่งครับซึ่งถ้าสมมติไอ้ส่วนของวงอันนี้นะครับครบ2วงก็ให้ใช้สกิลทางด้านซ้ายเนาะเพื่อเป็นการระเบิด monster นะครับนะโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของที่การเล่นของ e x e n t i a นะครับถามว่าเล่นง่ายไหมส่วนตัวคิดว่าเล่นง่ายนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของการในด่านกันเลยดีกว่าเนาะป่า let's go
行こう、ラクセル。
行こう、ラピセル。
絡まる世界は歪み合って。